ไม่แน่ใจว่าวงการบันเทิงหรือโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ว่าหวานแล้ว แต่ตอนนี้หวานขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับ เมื่อนนกุลออกมายอมรับว่ากำลังคุยกับแอฟทักษอรอยู่ หากย้อนกลับไป นนกุลและแอฟทักษอรพบกันครั้งแรกในกองถ่ายซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ของค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ และหลังจากถ่ายทำได้ไม่นาน นนกุลก็เกิดอาการป่วยเข้าโรงพยาบาลครับและแอปก็ได้ส่งอาหารไปให้รับประทาน สร้างความประทับใจให้กับนนกุลไม่น้อย จากนั้นนนกุลชวนแอปทำเวิร์กช็อปโดยการทดลองกันเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์ผ่านคาแรคเตอร์ของตัวละคร ซึ่งทั้งสองนั้นติดต่อพูดคุยกันวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เนื่องจากทำให้ทั้งคู่นั้นเหมือนเป็นแฟนกันจริงๆครับ จากนั้นความสัมพันธ์ของแอปและนนกุลก็เริ่มเป็นที่จับตามองครับ มาปรากฏภาพของแอปและนนกุลไปงานเดียวกันพร้อมกับน้องปีใหม่ เนื่องจากฝ่ายชายเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยที่จัดงาน จึงรับหน้าที่เป็นผู้จัดหาบัตรให้ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของแอฟทักษอร เมื่อคุณพ่อของเธอจากไปด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งในขณะนั้น นนกุลก็คอยอยู่เคียงข้าง และเป็นกำลังใจสำคัญให้กับแอฟทักษอร รวมถึงครอบครัวของฝ่ายชายเองนั้นก็ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้ด้วยครับ วันเกิดแอฟทักษอร โมเมนต์สำคัญที่นนกุลนั้นได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดฝ่ายหญิงผ่านทาง ไอ จี ซึ่งจากรูปนี้เองก็ทำให้ตาดีหลายคนแอบสังเกตว่าทั้งสองคนนั้นแต่งกายในลักษณะที่คล้ายกัน โทนสีเดียวกันเป๊ะ จนหลายคนเกิดตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นจริงๆหรือไม่
ผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออ ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอมาถึงวันนี้ณณวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ <laughs> นะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับจริงๆเราก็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 อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อย
ซึ่งงานนี้ถือเป็นคู่รักต่างวัยที่ดูลงตัวเอามากๆเลยนะครับ ส่วนสถานะคำว่าแฟนจะเริ่มเรียกกันเมื่อไหร่ ต้องรอทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดีให้เราทุกคนทราบครับ